เคยไหมที่เราฝืนอยู่ในสถานที่เดิมๆ ทั้งที่รู้ว่าใจไม่มีความสุข ฝืนทำงานที่ไม่ชอบ อยู่กับคนที่ไม่เข้าใจ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้อึดอัดทุกวัน เพียงเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง หรือไม่อยากให้ใครผิดหวัง แต่สุดท้ายคนที่ต้องทุกข์อยู่ทุกวันคือตัวเราเอง วันนี้อยากชวนคุณมาฟังธรรมะ เพื่อเตือนใจในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหว แต่ก็ยังฝืนอยู่ 1. ความทุกข์ที่เราเลือกเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บางครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะใคร แต่เป็นเพราะเรายึดและฝืน เรายึดว่าต้องทำงานนี้ต่อไป ถึงแม้ไม่มีความสุข เรายึดว่าต้องอยู่กับคนนี้ ถึงแม้ไม่มีความรัก เรายึดว่าต้องเก่ง ต้องดี ต้องถูกเสมอ แต่ความจริง เราแค่ฝืน เพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บ แต่เรากลับเจ็บทุกวัน 2. การปล่อยไม่ใช่ความล้มเหลว หลายคนกลัวการถอยการลาออก กลัวคนจะมองเราว่าอ่อนแอ แต่ในทางธรรมะ การรู้ว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ของเราแล้วถอยออกมา คือความกล้าหาญไม่ใช่ความพ่ายแพ้ เพราะใจที่ไม่เป็นสุข จะไม่มีวันมีปัญญา และไม่มีทางเห็นทางออกใหม่ๆได้ 3. การอยู่ในที่ที่ใช่ ใจจะเบาโดยไม่ต้องฝืน เวลาเราอยู่ในที่ที่ใช่ เราจะไม่ต้องพยายามมาก ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรัก ไม่ต้องฝืนยิ้มเวลาที่เราอยากร้องไห้ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักทุกข์ก่อน จึงจะรู้จักสุขได้ ถ้าเรารู้ว่าอยู่ตรงนี้แล้วทุกข์อย่าทน แต่ให้ถามตัวเองว่าทำไมต้องทน การเปลี่ยนแปลงอาจเจ็บในตอนแรก แต่จะรักษาใจเราในระยะยาว 4. คนอื่นจะพูดอย่างไรก็เรื่องของเขา แต่ใจเราคือของเรา เราต้องอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราต้องมีความทุกข์ในทุกวัน แล้วใจของเราจะเป็นอย่างไร เรามีสิทธิ์เลือกความสุขของตัวเอง เลือกที่จะออกจากที่ที่ทำร้ายจิตใจ เลือกที่จะพัก เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ 5. รักตัวเอง คือพื้นฐานที่ควรทำ การมีเมตตาต่อตัวเอง คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน เพราะถ้าเราไม่เมตตาต่อตัวเอง เราจะเมตตาต่อคนอื่นอย่างแท้จริงไม่ได้ อย่ารอให้ใจพังถึงจะเริ่มดูแลตัวเอง ถ้ารู้ว่าตรงนี้ไม่ใช่ ขอให้กล้าเดินออกมาอย่างสงบอย่างผู้มีธรรมในใจ การจากบางสิ่งไม่ได้แปลว่าเราไม่ดี แต่แปลว่าเราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าที่ตรงนั้นไม่มีความสุข ก็ไม่ต้องฝืนทนอยู่ ใจคุณสำคัญที่สุด ขอให้คุณกล้าที่จะรักตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างดีกับตัวเอง